สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ วันนี้มีเหรียญ25ศตวรรษนะ เป็นพิมพ์ยาวๆแบบนี้นะครับ เป็นพิมพ์ยาวนะแบบนี้นะครับ วันก่อนให้ลงเป็นเสมาให้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้เป็นพิมพ์ยาวๆพิมพ์ยืนแบบนี้นะครับ ยาวๆนี่ รุ่นนี้จะเป็นเนื้อชินนะครับ สำหรับพิมพ์นี้นะ พิมพ์นี้จะเป็นเนื้อชินนะครับ เนื้อชินตะกั่วนะ เนื้อชินตะกั่วนะครับ นี่ เนื้อชินตะกั่ว ถ้าเป็นมีเข็มตรงนี้จะนิยมนะครับนะถ้าเป็นมีเข็มตรงนี้จะนิยมนะครับ เนื้อชินตะกั่ว สร้างจำนวนมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็พิธีใหญ่นะ ถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ย เนื้อทองคำเนี่ยจะเป็นหลักล้านนะ เนื้อทองคำหลักล้านนะครับนะ แต่ถ้าเนื้อตะกั่วเนื้อชินแบบนี้ก็จะถูกมาหน่อย เพราะจำนวนการสร้างที่เยอะนะครับ เยอะ นี่ ตัวนี้จะมีเข็มนะครับนะเขาเรียกพิมพ์มีเข็ม มีหลายพิมพ์นะครับ มีหลายพิมพ์นะ อันนี้เป็นพิมพ์มีเข็มนะครับ มีหลายพิมพ์นะครับ ผมส่องให้ดู นี่นะครับ สังเกตดูพื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญนะ จะมีเส้นรัศมีวิ่งนะครับนะ ต้องมีเส้นรัศมีวิ่งแบบนี้นะครับ เยอะๆนะ ให้ดูเส้นรัศมีวิ่งเยอะๆแบบนี้ไว้นะครับ นี่ เส้นรัศมีวิ่งเยอะๆแบบนี้นะครับ ถึงจะแท้นะครับนะ ต้องมีเส้นรัศมีวิ่งเยอะๆนะครับ ถึงจะแท้นะครับ นี่ สังเกตเส้นรัศมีนะครับบนพื้นเหรียญนะครับ ต้องวิ่งเยอะๆถึงจะแท้นะครับ นี่เหรียญนี้ดูง่ายนะครับเหรียญนี้นะ เหรียญนี้ดูง่ายนะครับ ไม่ต้องแกะออกจากกรอบก็ดูรู้นะครับเหรียญนี้นี่มีเข็มตรงนี้ นี่ พิมพ์เข็มนะครับ นี่ ดูนิ้วเท้านะครับ นิ้วเท้าท่านนะครับยังเป็นนิ้วอยู่เลยนะครับ ปั๊มได้ชัดเจนนะเหรียญนี้นะครับ พื้นเหรียญจะเป็นแอ่งกระทะแล้วก็มีเส้นวิ่ง เต็มเลยนะครับเส้นรัศมีแผ่กระจายด้านข้างนะเต็มเลยนะ เหรียญนี้จมูกค่อนข้างที่จะสวยนะบี้แบบนี้ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับนะ บี้แบบนี้ถือว่ายังน้อยอยู่นะ ส่วนมากจะบี้เยอะนะเจอตรงจมูกเนี่ย ส่วนมากจะบี้เยอะกว่านี้อีกนะ สภาพแบบนี้ก็ถือว่ายังสวยนะสภาพแบบนี้ถือว่าสวยนะครับนะ ส่วนมากที่เจอจมูกนี่บี้เลย ถ้าเป็นเนื้อชินแบบนี้นะครับเนื้อโลหะจะค่อนข้างที่จะอ่อนนะ โลหะนี่อ่อนนะครับเวลาโดนของแข็งโดนอะไรหน่อยก็จะบี้ไปแล้วนะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่ายังสวยนะครับนะเหรียญนี้ถือว่าสวยนะแบบนี้นะครับ นี่ส่วนด้านหลังนะ เส้นวิ่งเห็นไหมครับ เส้นวิ่งแผ่กระจายด้านข้างแบบนี้ก็แท้เลย ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับแบบนี้นะแท้ตาเปล่านะครับไม่ต้องดูขอบนะเหรียญนี้ผมไม่ได้แกะนะครับนะ เหรียญนี้ผมไม่ได้แกะขอบนะไม่ได้แกะกรอบนะครับเลี่ยมพลาสติกเข้ามาแบบนี้เลยเหรียญนี้คงไม่ได้แกะ เพราะว่าดูทำไมถึงไม่แกะว่าดูแล้วแท้เลยนะครับ ดูแล้วแท้จาก หน้าหลังแบบนี้ดูแล้วแท้เลยนะครับไม่ต้องแกะนะ ดูง่ายเหรียญนี้คือว่าเป็นผ้าดูง่ายนะครับ เส้นรัศมีที่แผ่ออกมาแบบนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ ของผ้าปั๊มนะครับ นี่ แท้ดูง่ายนะรุ่นนี้นะครับ ก็ทุกวันนี้นะครับคนเริ่มสนใจที่จะสะสมมากขึ้นนะเหรียญรุ่นนี้เป็นพิธีใหญ่นะ เนื้อทองคำหลักล้านนะครับ เป็นพิธีใหญ่ น่าเก็บสะสมนะครับ ทุกวันนี้ก็เริ่มมีคนเก็บสะสมเยอะมากขึ้นนะครับทำให้หาพระก็เริ่มจะมีราคาขึ้นนะ พระเริ่มจะมีราคานะครับทุกวันนี้ก็เล่นกันอยู่หลักพันกว่าบาทถึง 2-3 พันนะครับนะสวยๆนะต้องสวยๆนะ ถ้าไม่สวยก็อาจจะ ถูกหน่อยนะ นี่หาเก็บสภาพสวยๆไว้นะครับเน้นสภาพสวยๆนะเก็บไว้เลยนะครับ ไม่พลาดแน่นอนรุ่นนี้นะครับ นี่แบบนี้นะนี่เก็บไว้เลยนะครับสวยๆนะครับ ไม่พลาดแน่นอนนะแบบนี้นะ นี่ โอเคนะครับก็ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับท่านที่ชื่นชอบแล้วก็สะสมพระนะครับ เป็นพระแท้สากลนะครับนะโอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ